เจ้า น้ำขนมเส้น น้ำเงี้ยวเจ้า เดือดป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 ด น่ากิ๋นก่อเจ้า ตี๋นไก่ มาเน่อ ใผว่ากิ๋นตวยเน่อ กิ๋นตวยกั๋นลำๆ เจ้า มีไข่ต้มตวย สนใจ๋มาเลย ตี๋นไก่ น้ำเงี้ยวตี๋นไก่ ต๋อนทำบ่ได้ยากหื้อผ่อเจ้า เหมาะ ใส่หมูสามจั้น กิ๋นกับไข่ต้มเหมาะๆ มีผักตวย ผักมีแคบหมู แคบหมู ผักกิ๋นกับขนมเส้น 1 กิโล แคบหมูตวยเจ้า กิ๋นตวยกั๋นเน่อ ไข่ต้มตวย มีไข่ต้ม มา มา พร้อมละ สวัสดีค่ะ สวัสดี